สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Sakura Time อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาลองข้าวเหนียวกับไก่ KFC กันนะ นี่คือเซตสองร้อยสิบเจ็ดบาทนะรวมค่าส่ง ก็จะได้ไก่วิงแซ่บสามชิ้น อันหนึ่งนี่คือสองและสามกับไก่อีกปกติมันต้องมีสี่ชิ้นไม่ใช่หรอ อ๋อดูผิดหนึ่งสองสามอ๋อนี่ไง และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่น่าจะเป็นส่วนอกนะฮะดูได้ยินเสียงปะอ่ะขอเช็คกล้องแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามากินกันต่อ อันนี้คือผมสั่งมาจากแก๊ปนะครับ ที่ไม่ใช่สปอนเซอร์หรอกจริง แล้วเราก็มีข้าวเหนียวจากร้านข้าวแกงร้านประจำของเรานะ <coughs> งั้นเรามาลองกันเลยไหมเราขอเข้าไมค์ก่อนดูครับ อันนี้คือวิงแซบนะครับ เห็นไหมทุกคน อืมไม่ได้กินมานาน อร่อยมากๆนะครับ ทุกคนเคยกิน KFC กี่ปีแล้วครับ อืม สุดยอด สมแล้วจริงที่เป็น KFC จำอะไรวะ <coughs> สุดยอดจนดูดนิ้วคิดดู โอเคหลังจากที่ผมเช็คมุมกล้องแล้วผมรู้สึกว่าไมค์อยู่ตรงนี้ดีที่สุดนะครับ ต่อไปเราลองวิซแซบกันแล้วใช่ไหมต่อไปเรามาลองนี่กันดีกว่าครับ ไก่ทอดรสดั้งเดิมหรือรสผู้พันน่าจะประมาณนี้นะ รสชาติมันแบบว่า จืด แต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้เขาแถมซอสมะเขือเทศให้เรา ไม้ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม อ๋อ เช็ดไหมน้ำหยดลงไม้นะ ไม้อาจจะช็อตได้ อร่อยจนต้องดูดนิ้ว นี่คือซอสมะเขือเทศ ไอซอสพริกนะ ดูโรยโรย ทุกคนครับเวลากิน ไก่ KFC ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหมฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะต้อง ส่วนใหญ่นะน่าจะชอบ ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกผสมกัน กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ ที่ ไม่ได้กินบ่อยไม่ใช่อะไรนะ แพง มันแพง มันก็ไม่ได้แพงเกินตัวหรอกแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าจะกิน KFC กินอันอื่นน่าจะคุ้มกว่าแต่จริงๆแล้วมันอร่อยนะ KFC มาครับคำนี้โตๆ อืม อืม กินยังไงก็ยังเข้ากันอยู่ แต่ว่านี่น่าจะนี่จะนานแล้วนะเพราะว่า มันเริ่มไม่กรอบแล้ว แต่ก็อร่อย ไม่อยากให้หมดเลย หมดไปอีกชิ้น เช็ดปากนิดนึง ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะแต่ว่าจืดไปนิดนึง ใช่ใช่ ทุกคนครับตอนนี้ผมมีแผนใหม่นะครับ ผมมีแผนใหม่ในการทำคลิปนะ ปกติแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจมากๆนะในการทำคลิป ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันไม่คิดไม่มีไม่มีไอเดียในการทำนะหรือว่าไม่ตั้งใจทำแต่ผมว่าผม นี่มันก็ ปีหนึ่งจวนจะปีสองแล้วผลงานผมยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะ ผมจะเปลี่ยนตารางการทำคลิปใหม่นะผมจะตั้งใจมากขึ้น คือแบบว่า ผมจะลง คลิปหนึ่งจากที่ลงสองอาทิตย์หนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งผมจะเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งอาทิตย์สามครั้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ผมก็จะทำนะนี่ครับอันนี้คืออันนี้น่าจะเป็นสูตรอีกอันนึงนะนี่น่าจะเป็นส่วนปีกบนนะ มันมีปีกล่างด้วยเหรอวะ อันนี้จะเป็นแบบ เกล็ดไม่มีเกล็ดนะไม่มีเกล็ด อ่าเกล็ดแป้งนะเดี๋ยวลองชิมดูนะ มาข้างในมาดูข้างในใกล้ๆกันดีกว่า นี่นะครับข้างใน ปีกไก่ <coughs> ลุกบ่อยมากเลยนะ เนี่ย เฮ้ย อันนี้อร่อย อืม อืม ซอสพริกครับโอ้โอ้โอ้กล้องเดี๋ยวกล้องไทย ว้าว ซอสมะเขือเทศครับ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย อืม อร่อยอย่างอู้ ข้าวจะหมดแล้วเนี่ย แต่มันก็อร่อยจริงอะนะ หรือว่านานๆทีกินอร่อยอยู่นะ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ ผมยังเด็กนะผมได้กิน KFC ทุกอาทิตย์เลยนะ แต่เดี๋ยวนี้อะไรๆก็เปลี่ยนไปนะ น่าคิดถึงนะแต่ว่าสมัยก่อนไม่มีแบบนี้นะ อันนี้ไม่มีอันนี้เพิ่งมาใหม่ ข้าวเหนียวมันก็สุดยอดไปเลย ปกติทุกคนกิน KFC กับข้าวเหนียวกันไหมครับ ผมเคยลองกินกับข้าวเจ้าดูแล้ว ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อืม เป็นรสชาติที่ทำให้น่าคิดถึงจริง ไก่มีความเป็นเนื้อแน่นผมว่ามันน่าจะต้มมาก่อน จริงๆแล้ว KFC มันก็ต้องต้มมาก่อนทุกอย่างอะต้มก่อนทอดด้วยหม้ออะไรหม้อแรงดันของเขาครับ อร่อยมาก ไม่ผิดหวังจริง อืม อืมอร่อยอร่อย เอาไปครับ วิงซับ ข้าวเหนียวปั้นสุดท้ายแล้วอันนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจากกัน เพราะว่า กินไปมากกว่านี้แล้วก็ผม หยุดกินไม่ได้จนต้องสั่งไออันที่สองแน่ๆ อืม ข้าวเหนียวแน่นๆเนื้อไก่ก็แน่นรวมกันเท่ากับอะไรเท่ากับอิ่มครับ อืม ผมแทบไม่ค่อยแตะซอสเลยนะ มันก็อร่อยด้วยตัวของมันเองนะ ทุกคนครับ ทุกคนลองคอมเมนต์กันดูนะว่าทุกคนเป็นประเภทไหนเวลากินไก่แบบ เหลือไว้ให้ไม่ให้หมาแทะหรือว่า เหลือแค่ตรงตรงนี้กับแทะนิดหน่อยนะครับ ส่วนของผมอะเหรอ เหลือแบบไม่ให้หมาแทะยังไงล่ะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe คอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามทำคลิปให้ได้สามคลิปต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ อืม